สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแอนอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้เราจะพามาชมเครื่องอัดใบอ้อยคาร์ดค่ะ โดยที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้จะเป็นเครื่องอัดใบอ้อยคาร์ดรุ่น 3002 ค่ะ เรานำมาเปลี่ยนอะไหล่ค่ะ เป็นอะไหล่คาร์ดแท้จากเยอรมันค่ะ แล้วก็ยังมีเชือกอัดใบอ้อยค่ะ บริษัทช้างแทรกเตอร์ยังเป็นตัวแทนคาร์ดจากเยอรมัน อีกสาขาหนึ่งในท้องตลาดค่ะ ที่นำเครื่องอัดใบอ้อยมาวางขายในประเทศไทยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อบริษัทช้างแทรกเตอร์ได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ